เอาเรียบร้อยงานตัวถัง ดัมซิ่งดินด่วน นะครับจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็รอแค่งานระบบนะครับก็คืองานระบบหมายถึงงานระบบไฟนะครับผมบรรยากาศยามเย็นฝืดมืดครึ้มมาอีกแล้วฝนจะตกอีกแล้ว นี่ก็ใส่ พลาสติกซุ้มล้อเข้าไปหมดเรียบร้อยแล้วครับรูปทรงมาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะใส่พลาสติกใต้ท้องเครื่องนะครับผมก็ให้เหลือแต่งานระบบไฟนะครับที่จะต้องทำต่อไป นะครับตอนนี้ผมก็ไล่ให้หมดแล้วนะครับ ก็มารอดูอีก ยกหนึ่งนะครับเอาอีกยกนะครับไม่รู้ว่า จะเป็นยกใหญ่ยาวๆหรือว่าสั้นๆก็ต้องมารอลุ้นกันดูครับหลังจากนี้นะครับเพราะตอนนี้ก็ใส่ให้หมดแล้วเรดาร์ก็ใส่เข้าไปแล้วครับเพราะรุ่นนี้จะมีเรดาร์นะครับกล้องก็เสียบแล้วกล้องหน้านะครับเหลือแต่กระจกแล้วก็กล้องบนนะครับ ที่จะต้องทำทีหลังเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะใส่ชุดแผงจิ้งหรีดที่อยู่ข้างบนหลังคานะครับ แล้วก็ ใส่แผ่นใต้ท้องเครื่องนะครับ โอ้วันนี้เหนื่อยแล้วพอแค่นี้ก่อนนะ ดินด่วนนะ ก็ รูปทรงองค์เอวก็มาหมดแล้วล่ะนะครับได้ทรงได้รูปได้ ลักษณะหมดแล้วนะครับผม โอ้ย บรรยากาศยามเย็นครับ หน้าอู่ก็จะมี พ่อค้า มาขายของ ลูกชิ้นครับลูกชิ้น ลูกชิ้นลูกชิ้น ตอนนี้โดนลุ่มแล้วพี่น้อง
มาครับมา
ลุ่มแล้ว นะครับ
เพจคือยังนอนเนาะ
ไม้ละ5 บาท10 บาทลูกชิ้นปิ้งทอดปลาหมึกย่าง
ครับผม
น้ำจิ้มรสเด็ด นะครับ
แสดงว่าผมเคยเห็นอยู่ด้วยนี่เพจที่อย่างเนาะ
ฮะ
คือเพจชื่อว่าอะไรก่อน
ในเพจล็อกกี้อินดี้แต่ว่าอยู่ในช่อง YouTube กับล็อกกี้อินดี้กัน
ว่าโอ้
นี่ครับ
ซีเมนต์นี่ละมั้งผมมึงอยู่นี่
โอ้พ่อค้ากะเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งอย่าลืมไปติดตามด้วยล่ะ
ได้ครับได้
นี่ครับโปรโมทลูกชิ้นในเล่าพี่น้อง
มาครับมา
<laughs> แต่ว่ายอมรับว่าถือปากครับ
ครับผม
คันบ่ถือปากก็สิกินบ่ได้นะ
<laughs>
<laughs> นู่น
เปรี้ยวหลายเนาะ
นู่นนะ คิดดูอร่อยไม่อร่อยนู่นนะดูเคี้ยวหมุบๆเลย
<laughs>
<laughs>
มาครับมาเจ้าเดียวอยู่ในซอย
นะครับ
<laughs>
ใครอยากจะลองชิมลูกชิ้น เจ้านี้ก็ต้องมาแถวพระปิ่นนะครับหมู่บ้านพระปิ่น2ทิพย์มณฑล แล้วก็ นี่แหละครับ
ว่า
พิมพ์เรืองเวทนะครับ
เออ
เอาง่ายๆว่าถ้าแล่นผู้ใดผ่านไปผ่านมาโซนข้างหลัง ศาลาธรรมศพเห็นเล่าก็เอิ้นเอา
เออมาเลยครับมาเลยเออ
นี่จำรถเราไว้เด้อหลังคาสีน้ำเงินมอเตอร์ไซค์สีดำตะกร้าสีแดงว่าซั่นว่าแม่นรถนะครับบ่มีซื้อร้านครับมีแต่ว่าน้ำจิ้มรสเด็ด <laughs> คันมีซื้อร้านก็เดี๋ยวนี้มันต้องเอาป้ายหอยนี่
ว่า
โอ้นี่มันต้องโปรโมทเทิงๆแหม
แม่นว่า
แม่นนี่ป้ายแบบนี้ต้องซื้อมาติด ทั้งหน้าทั้งหลังไว้นำ
ได้ครับได้
แต่ยอมรับครับยอมรับว่าน้ำจิ้มเราแซ่บอีหลีพี่น้อง
ขายมาหลายปีแล้วครับผม
นี่น้ำจิ้มเฮ็ดเองบ่ครับ
ครับผม
น้ำจิ้มพริกเผาพริกสด
เออพริกสดกับพริกสดก็มีพริกเผาก็มี
พริกเผานี่แหละ แบบ เฮาเอาพริกไปนี่เนาะไปปิ้งไปคั่วนะ
แม่นครับ
เรามาตำเอา
อันนี้ย่าแย่มกินบ่ ครับ เอาเปรี้ยวหลายมั้
นี่ครับสูตรน้ำจิ้มครับผม
เนี่ยเด็ดเด็ด
นี่เบิ่งเอาพี่น้อง จิ้มปลาหมึกผสมน้ำจิ้มลูกชิ้นนี่ได้ใจแท้
อ่า ครับครับกิจการเลย
นี่
โอ้ผมขุดหนาอยู่นี่เออ
บรรยากาศในกรุงเทพกะครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับตอนนี้
ทอดดูครับเจ้า
นี่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผมบรรยากาศคันว่าฮอดเวลา5 โมงแลงเพิ่นสิมาโลดดอกบ่ยากดอกทางนี้
ครับผมโอ้
นี่
เดี๋ยวติดกดติดตาม
โอ้ติดตามเลย นี่ครับ โปรโมทให้
ได้
นี่
ขายมาหลายปีแล้ว
ซุมื้อนี้นี่ซุมื้อนี้การขายของอ่ะ
10 กว่าปี
หลักๆแล้วถ้ามีโลกโซเชียลนะครับมีโซเชียลเป็นของต่อของมีออนไลน์
ครับ
นะครับ
ได้ครับได้
ขายดีเด้พี่น้อง
แมนแมนเออ
เขาก็สามารถติดตามเพิ่นได้ว่าตอนนี้เพิ่นขายอยู่จุดใดจุดใด นะครับ
ครับผม
สำหรับผู้ใดอยากลองลูกชิ้นเราก็มาลองเบิ่งได้อันนี้บ่ได้ว่า
มาเด้อมาเด้อมาเด้ อผู้ได้หิวก็ได้แถวเราแวกแถวนี้ก็ได้
พี่น้องรถส่งของหมู่เฮานะครับรถบรรทุก
40 บาทผม
รถส่งของยังมื้อแลงเราสิป้วนเปี้ยนอยู่นี่ล่ะ ศาลาธรรมศพอ้อมออกสาย2สาย3อยู่วนอยู่พอปานนี้ล่ะ
ครับผม
นี่แหละก็คือ เห็นเราก็เอิ้นเอา
แมนครับแมน
มีฮอด
ปลาหมึกสดก็มีครับเด้อ
โอนเนี่ยพี่น้องมีฮอดโอน
ครับโอนก็ได้
ปลาหมึกสดก็มีครับ
ครับผม
ปลาหมึกสดก็มี
ปลาหมึกสดก็มี
นี่ครับตามนี้เลยนี่ โปรโมทพี่น้องโปรโมท หลังจากเหตุการณ์เหตุงานเมื่อยๆก็
ราดแล้วเนี่ย
เพิ่นแล่นกายก็เอิ้นเอา
ครับร้านเลยบอก
นี่พวกนี้เขาแรงมากินได้พวกนี้ กินลูกชิ้น เขาแรงมากินแล้วแรงเขาสั่นว่า สร้าง
เออ
โอ้กรอบๆเลย
กรอบแก้มเหล่าขาวจะหน่อยจวด
มันบ่ฮอดเหล่าขาวดอกถือย่างไปนี่ก็หมดเครื่องถุงแล้วนี่ <laughs>
<laughs> จวดเลยตัวเออ โอ
อ่ะ
้
นะครับกับพูดคุยทักทาย
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
หยอกล้อหยอกหัวกันไปนะครับแต่ว่าผู้ใดพอเล่าก็อย่าลืมใส่บริการอุดหนุนเล่าแน่นะครับ
ครับครับผมมาเลยครับมาเลยมาเลยครับ
เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้ลูกให้เมียเล่า
ครับผม
<laughs> บรรยากาศการทำงานครับแม่นชีวิตต้องสู้ครับพี่
ต่อไปชีวิตต้องสู้ ครับผมเออ
เฮาถอยหลังบ่ได้แล้วเฮามาไกลบ้านแล้วเด้
แมนแมน
สิมาโอ้ยโอ้ยบ่ได้เด้ ถามว่าอยากเมื่อบานมันก็อยากเมื่อสุคนล่ะไผก็เลย
เออแมนแมนแมน ไปได้บัดเด้อเด้อขอตัวเด้อ
แต่มัน ครับผมไป
นอนนอน
มันหมานใกล้สิหมดแล้วล่ะนี่
ครับครับ
ประมาณ 3-4 ทุ่มเราก็หมดแล้วนี่
มาถึงแล้วครับประมาณทุ่มกว่า
นั่นเห็นบ่
เอาอยู่บ่
นั่นเห็นว่าลูกค้าหลายก็ยังได้นี่ อยู่นี่ มีแต่ลูกค้าเลยอยู่อู่ลูกค้าเราทั้งนั้นเลย สำหรับคลิปนี้ก็ รีวิว นะครับย่ำแรงให้พี่ๆน้องๆ FC ได้เบิ่งกัน นะครับบรรยากาศการทำงานของ อู่อนันต์2539กาลาดนะครับ ผู้ใดที่ สนใจอยากเอารถมาเฮ็ดสีก็มาเลย มาถึงกันก็ควรได้ไหม มันไม่ค่อยถูกกับผมนะครับไอตัวนี้ไม่เหมือนตัวพี่มันที่มันตายไป รถโบราณก็มา โอ้ยแต่ว่า ถ้า พี่ FC ที่ติดตามผมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่หนงหรือพี่ ตุ้มนะ ดูคลิปผมนะครับผมต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าตอนนี้คือที่ผมอยู่กลับมาเพิ่งกลับมาได้ 3-4 วันนี่แหละนะครับก็มาเร่ง ทำรถคันนี้ให้จบนะครับแล้วก็จะกลับไปอุบลอีกรอบหนึ่ง นะครับนี่ทำรถคันนี้เลยคันเดียวเลยให้จบ <laughs> นะครับดูตอนนี้คือปัญหาผมก็คือระบบสายไฟเนี่ยก็คือระบบไฟมันยังไม่จ่ายนะครับพอระบบไฟไม่จ่ายมันก็ไม่สตาร์ทไม่ติดก็ต้องรอผู้เชี่ยวชาญนะครับ ผู้ชำนาญการมาดูให้นะ ก็ อย่างอื่นไม่มีอะไรแล้วจบหมดแล้วครับระบบไฟมาหมดแล้วไอ้ไฟหน้าเนี่ยไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟอะไรมาหมดแล้วนะครับมันจ่ายมาหมดแล้ว เหลือแค่อย่างเดียวก็คือสตาร์ทให้ติด ทำยังไงให้มันติดแค่นั้นเองนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเลิกงานแล้วยามเย็นแล้วผมจะได้เครื่องมือก็ ไม่มีเวลาเจ็บเลยต้องปล่อยไว้อย่างนี้แหละเหนื่อยมากเลยครับตอนนี้ผมเหนื่อยมากเลย นะครับ ก้มก็ปวดหลังพี่เก่งลืมไฟไว้เนี่ย แกรีบ เมื่อคืนก็เลิกกันซะดึกเลยครับเมื่อคืนกว่าจะออกจากนี้ได้ก็ดึกพี่เก่งแกลืมไฟ ไฟ ใส่หัวพี่เก่งไฟส่องกบเอามาไว้ส่องไว้เนี่ยนะครับลืม เอาเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกๆคนอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยเด้อ นะพี่น้องนะ ช่วงนี้ก็ฝนฟ้านะครับบรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวเป็นไข้เป็นไอเป็นหวัดไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ ขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนมีความสุข นะครับผมบ๊ายบาย